สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องสมบัติเชื้อใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการเคาะ toyota camry นี่แหละครับ แต่ละวันแต่ละเหตุการณ์รถโดนชนมาก็จะไม่เหมือนกันวันนี้ชนเข้าตรงชายบันไดกับประตูหลังนะครับ ประตูหลังเราก็จะทำการเปลี่ยนแต่โคนหลังเนี่ยมันโดนนิดหน่อยเราเปลี่ยนไม่ได้เราก็จะต้องดึงเอาเคาะเอาเพื่อที่จะประหยัดและเซฟค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน เพราะถ้าเปลี่ยนก็ต้องรื้อหลายอย่างนะครับ ทั้งกระจกทั้งอะไรเยอะแยะเราก็จะต้องเคาะเอามั่งนี่ครับ พอเคาะออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ เอาประตูมาลองล่องเลิ่งอะไรได้กันหมดนะครับ พอได้หมดแล้วก็จะเอาบันไดมาลองนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม YouTube สมบัติเชื้อใจนะครับ